มายิงคนว่ะเพื่อนๆเอาแล้วไง ตัวใครตัวมันเราเฮ้ย แป๊บนึงนึงนึงแป๊บนึง เปิดประตู ยิงยิงยิง อืม อืมลงไปอุ้ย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  โอเค แย่ละไปโลไปโลขึ้นขึ้นรถขึ้นรถโอ้ย อืมหัวแตก โอ้โห มันมาแน่ มาไหม โอ้โหไปโลพึบเลย โอ้โหโอ้โหตายหาแน่เพื่อนเพื่อน แย่ละ กระสุนหมดโอ้โหตายแน่ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้พบกับเกม State of Decay นะฮะเรามารับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมต้องไป แท็กปั๊มน้ำมันตรงนี้นะผมว่าเดี๋ยวผมต้องถอดตรงนี้ออกนะครั้งที่แล้วผมบอกว่าผมจะมาแท็กนะผมต้องรีบออกนะผมไม่งั้นผมไม่รอดนะฮะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลื้อนะผมลื้อโดยการกด B นะฮะ แล้วก็ลื้อออกนะนะครับ ตอนนี้เราก็รอ quest ของ trader นะ ตอนนี้ผม ตีบ้านแดงไปทั้งหมดยี่สิบเอ็ดหลังนะฮะเหลือประมาณสิบกว่าหลังนะผม ก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะสิบกว่าหลังเนี่ย โอเค เราเข้ามาตรงนี้นะผม เราต้องมาแท็กที่นี่ได้นะ อาจจะมีพวกซอมบี้อยู่ด้านในนะ ผม
It's clear.
อ๋อโอเค ไม่มีนะ
For the moment, at least.
เอาตังค์เหลือแค่นี้งามไส้ละ ไม่มีตังค์ โอ้โห อืม ตายละ ไม่มีตังค์ครับผม
Oh, this again.
ไม่เป็นไรถ้าเราไม่มีตังค์เลยเดี๋ยวเราลองไปดูปั๊มหลังเนี่ยปั๊มหลังน่าจะ น่าจะพอช่วยเราได้นะ ขอละเถอะปั๊มหลังอะ โอ้โหไม่ได้ ไม่มีตังค์เหมือนกัน งามไส้นะครับเพื่อนๆเลย ไม่เป็นไรยังไงผมก็ขอฟาร์มน้ำมันไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้เป็นช่วงมืดๆด้วยนะผมค่อนข้างเอาชีวิตรอดยากนะตอนนี้กระสุนเราโอ้โห อย่าเราถือว่าเราทำพลาดนะผม
Might be useful.
ไม่ได้ ผมไม่ได้สังเกต เงินให้ดีนะ
It's all night.
และผมไม่สามารถซื้อของได้ด้วย เอาเฮ้ยอืมอืม อืมโอเค จัดการได้อยู่ มันมาเต็มเลยผมว่า เราจะแย่แล้วเนี่ย ดูดิอืมโอเคมาโดนมีดดาบเรา ยังไม่จบเท่านี้นะ มันจะมาเรื่อยๆด้านหลัง อืมอืม โอเค โหหัวกระเด็นเลย <laughs> มีปะเนี่ย โอ้โห ผมว่าบ้านด้านหน้าผมว่าบ้านแดงแน่ๆเลยนะ ซอมบี้ตาแดงบานเลย ต้องระวังให้ดีนะ อาจจะมีเสียงอะไรร้องนิดนึงนะผม เพราะว่า ผมอัดตอนกลางคืนนะ ผมไม่ไม่ค่อยมีเวลาอัดตอนช่วงเย็นๆหรือเช้าๆนะ เพราะว่าผมทำงานนะผม แล้วก็ช่วงเย็นผมก็ทำบ้านนะครับ เพื่อนๆครับ มันเลยทำให้ผมไม่มีเวลาในการบริหารนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้คือผมผมบอกตรงๆเลยว่าผมค่อนข้างแย่นะ ค่อนข้างแย่ตรงที่ว่า เราไม่มีอันนี้ผมเดี๋ยวเราต้องกลับไปที่บ้านนะ อ่า อุ้ย โอ้โห มาไวมาก โอ้โห ไวเกิน โคตรไวอ่ะ โคตรเร็วอ่ะ อือหือ ไม่ไม่แปลกนะผมมันอยู่ตรงโซนเขตบ้านแดง ไม่แปลกที่ซอมบี้มันจะเร็วนะฮะ รวดเร็วทันใจ ไวทันควัน แถมต้องมีบ้านมนุษย์ด้วยนะตรงนี้ แล้วใครนอนกลางถนนว่าได้เหยียบแพลดไปเลยเมื่อกี้นี้ อ่า เดี๋ยวผมขอดู mark แผนที่แป๊บนะฮะ อ่า โอเคเส้นนี้ไปได้นะ ผม ผมรู้สึกว่ามาผิดเส้นเนี่ยไม่รู้ แต่ก็ได้อยู่ ไปผม คลิปนี้เราจะไม่ตัดตรงช่วงนี้ผม ผมจะเดินทางนะฮะ เราไม่มีตังค์แล้วนะผม โคตรแย่ตอนนี้ แต่ยังพอมีรถนะฮะในการเดินทางไปไหนมาไหนได้ เราแค่จัดการบ้านแดงได้อีกหลัง เราก็มีตังค์ในซื้อเอาโพสแล้วนะผม อืม เดี๋ยวรออีกนิดเดียวเท่านั้นนะฮะ อีกนิดเดียวอดทนนะครับ เราก็จะใกล้จะจบในเรื่องนี้แล้ว แต่ว่า อาจจะหลาย part นะ <laughs> ดูจากทรงแล้ว อาจจะหลาย part อยู่ โอเค map นี้นะ มีน้องคนหนึ่งถามว่ามีไฟฟ้าไหม มีโรงน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ผมถ้ามีโรงน้ำมันก็ต้องมีโรงไฟฟ้าดิ ใช่ไหม ไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวผมขอ เดี๋ยวผมเช็ค map ให้ดูให้ดูนะ อาจจะมีก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรา ก็มี quest มานะฮะ ตรงนี้ เออ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มีไอ้นี่ดีกว่า บ้านเราดีกว่า เราวิ่งมาบ้านเราแล้วเนี่ย เออ คือทางนี้เลย
Anybody ever read that book about Eagle Eye, the army sniper in Afghanistan?
อ๋อ มี quest ใหม่ มาอีก
He grew up around here, and I bet someone with his skills is still alive.
ผมลงไปด้านล่างดีกว่า รู้สึกว่าจะมาผิดทางนะ เข้าบ้านตัว เองผิดทาง
We should try to find him.
ทางนี้ไปได้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ เออ <laughs> เข้าบ้านตัวเองผิดทางไปหน่อย <laughs> โทษที่นะเจ๊ ยัดของเข้าไป เหล็กแน่นปักเลย น้ำมันเก็บไป นี่ปึ๊บ เรียบร้อยนะ ขออนุญาตเข้าไปเตรียมตัวนะ ตอนนี้เรามีอุปกรณ์เพียงเท่านี้นะ เราจะใช้ยังไงผม เราจะบริหารผมขอใช้ยานี้นะ
My last one.
แล้วก็ ต้องดูทีจะเอาอะไรไปนะผมอาวุธ
The infestations are getting out of
ยังไงเราก็ต้อง เอาปืนอันนี้ไปนะ
Time to fix that.
ถอดกระสุนออกก่อนนะผม อ่ากระสุนจากพวกปืนพวกนี้นะ เราจำเป็นต้องใช้เขาจริงๆนะครับ กระสุนก็มีประมาณนี้นะผม เอานี่ไปด้วย สุดท้ายแล้ว แล้วก็ควรที่จะเอายาอันนี้ติดตัวไปสักนิดหนึ่งสักอันหนึ่งนะ กด R นะผมที่กด R นะ เพื่อจะเรียกอันเดียวนะครับ เท่านี้น่าจะเพียงพอนะ เดี๋ยวผมขอไปทำ quest คนในบ้านหน่อยดีกว่า
More space for everything we've gathered.
ไหน quest คนในบ้าน
Damn it.
มี quest ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหาเขานะผม ไป รู้สึกว่าใกล้เช้าแล้วนะ เราจะเดินทางไปตรงนู้นนะผมหกร้อยกว่าเมตรนะ เดี๋ยวผมขอตัดช่วงนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆ Let's go โอเค ใกล้ถึงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะว่า เขามีอะไรบ้านหลังนี้ อืม มีของให้เก็บด้วยเฮ้ยปึ๊บ เก็บไป อืม
Let's get cracking.
น่าจะไปลุยนะ
Don't worry. I've been going real easy on the drinking.
อืม เออ เออ
Just got the best.
เออ เรียบร้อย ขอเก็บอ่าของพวกนี้ไว้ในรถก่อนแล้วกัน อ่าเขามีอะไรขายบ้างคนเนี้ย
Let's get down to business. Yeah, okay.
ซื้ออะไรไม่ได้เลยนะ ตอนนี้ เราต้องไปอีก หนึ่งพันแปดร้อย เมตร ไกลมากๆ ผมเจอบ้านแดงหลังมาเพื่อนๆตรงนี้นะ เป็นด้านล่างเลย แล้วมาร์คให้ผมไม่ได้
Having a plague heart move in must really fuck up property values.
ต้อง เข้าไปใกล้จะด้วยนะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไป ส่งคนก่อนดีกว่านะฮะ ผมจัดการตอนนี้ผมว่าแย่แล้ว เราใกล้ถึงแล้วครับผมนิดเดียวนะ ด้านหน้าเนาะ เอาเขาไปส่งนะครับผม จะจ้างเขามาดีไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยเฟโล
Look out, we got troops over here.
โอ้
Careful, we're in hostile territory.
แย่ละเฟโลสองตัวนะฮะ โอ้โห แล้วมายิงกับคน
Let's go. Just
งามไส้
bring it down a step or two.
แน่ ผมบอกเลยว่างามไส้นะฮะ มายิงคนว่ะเพื่อนๆ เอาแล้วไง ตัวใครตัวมันเราเฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงดึงดึงแป๊บนึง เปิดประตู ยิงยิงยิง อืม
Don't blink, here they come.
อืมลงไปอุ้ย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  โอเค แย่ละเฟโลเฟโลขึ้นขึ้นรถขึ้นรถโอ้ย อืมหัวแตก โอ้โห มันมาแน่ มาไหม โอ้โหเฟโลพึบเลย โอ้โหโอ้โหตายหาแน่เพื่อนเพื่อน แย่ละ กระสุนหมดโอ้โหตายแน่ เพื่อน โอเคจัดการได้หนึ่ง อะไรอะไร เอาจูจัดการไปเพื่อนอืม เอาตายหาแล้วมั้งเนี่ย
We've got bees everywhere.
เอา ทำไงได้วะ ออกมา โอ้โห <laughs> โอ้โห โอ้โหเห็นแล้วเสียวสยอง สยองสยอง โอ้โหโอ้โหจัดการไม่ถูกเลยวะเฮ้ย ยังไงวะเนี่ย <laughs> เยอะจัด ตายแน่ตายแน่ ตายครับผมเรียบร้อย โอ้โห ตัวช่วยในการจัดการซอมบี้ครับเรียบร้อยเนี่ย โอเค อือหือแตก โอเคจัดการเป็นหนึ่งหัวเนี่ยโอ้โห เอ้ยกระสุนหมดงามไส้ละ แย่ละ โอ้ เติมกระสุนทำไมเนี่ย อือหืออือหือ อือหือ
Aim for the head.
อือหือ อือเฮ้ยไม่ได้มายิงซอมบี้เลยเนี่ย โอ้โห โอ้โหไหนวะ โอเค แตกนะแต่ซอมบี้เยอะที่เป็น โอ้โห โอ้ยโดนอีก โอ้โหจัดการไม่ถูกเลยกลู ใจเย็นเพื่อน ไหนวะ
You don't run, I will kill you.
ล้มแล้วมันล้มแล้ว โอ้ยอย่ากระตุกวะ โอเคตาย
Five, everyone. Kick those fuckers to the curb.
เกลี้ยงเกลี้ยงขอร้องอย่ากระตุกอย่าค้าง โอ้โหมันค้างเองนะผมไม่รู้ทำไมผมเคลียร์แล้วนะ ผมเคลียร์ทุกอย่างแล้วอะ มันเหมือนอะไรมันตกสักอย่างไม่รู้นะ เยอะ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 อือหือ จัดการเลยเพื่อนโอ้โหเยอะว่ะ ผมว่าผมต้องต้องไปล้างวินโดว์แล้วว่ะ อาจติดไปลงไวรัส อือหืออือหืออือหือโคตรเยอะ อือ อือโอ้โหเยอะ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  กินยาแป๊บไหนวะ นี่ไงนี่ไง เอาแล้วล้มทำไมเนี่ย หืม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  อะไรเนี่ยหืม โอ้โหตายแล้วทีดิเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาคุย
I appreciate that.
โอเคเรียบร้อยนะ โชคดีเว้ยเพื่อน
You're a real friend. Anytime your people need a drink, you know where to go.
เอ อ เออโชคดี บ๊ายบาย เออบ๊ายบาย ให้อะไรปะเนี่ยไม่ให้เลยเลยนะ โอ้โหช่วยจัดการขนาดนี้ไม่ให้เลยเลย โอ้โหเมื่อกี้นี้ ช็อตค้างเมื่อกี้นี้ขนลุกเลยครับ
Boring.
ต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะ ผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นพวกที่ Windows แล้วล่ะนะฮะผมต้องทำการล้างคอมใหม่แล้วผมว่า โอเค เอานี่มา อีกคนนึงมันมีปืนอยู่อ่ะ มันต้องมีของแน่ๆเลย ไม่รู้เขาอยู่ไหนนะ อ๋อ นี่อยู่ดีอยู่ดีอยู่นี่ ขอละกัน มียา มีปืน แล้วก็นี่ เยี่ยมเลย ใจเย็นๆนะ ค่อยๆไป เรามีกระสุนเพียงเท่านี้นะฮะ จะจัดการบ้านแดงหลังหนึ่งได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปแท็กน้ำมันก่อน ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่แปดร้อยกว่าบาท น่าจะเพียงพอนะ ไป อย่าขึ้นรถก่อน ขึ้นรถขึ้นรถ ให้ไวเลย เออ เดินทางทันอยู่เว้ย ฮึม บอกแล้วว่ายังไหว ไปครับ ไปแท็กสถานที่ของเรา เดี๋ยวเราจะมาจัดการแถวนี้นะ โห พืบไปด้านหน้า ซอมบี้ โอเค แท็กบ้านใหญ่เลย ลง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  ไป
Place looks empty.
ให้ไว เลย
Let's go.
เคลียร์ให้ไว รื้อให้ไว สวย
All right, folks. The outpost is up and running.
เก็บของ ไป ปืนอันนี้กระสุนหมดนะฮะ เราต้องใช้ปืนอื่นนะครับผม เก็บนี่ไปก่อน เอาปืนนี้มาสำรองนะครับ โอเค เรามีของสำรองอยู่ตอนนี้ อ่า เดี๋ยวขอดู อันนี้หน่อย ยังไม่มี quest อะไรมานะ มีแต่ quest เพื่อนๆนะผม ตอนนี้ผมยังขาดแคลนอะไรอยู่อ่ะ โอ้โห ต้องอัพอารมณ์ว่ะ ต้องทำเตียงเพิ่มไม่มีเตียงเลยนะเนี่ย แย่เลยนะตรงนี้ อ่า ต้องทำเตียงนอนเพิ่มว่ะ โอเคทำไป มีระเบิดไหม ไม่มีเลยเหรอ อยากได้สักชุดหนึ่งอ่ะ อืม โอเค เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไป เพื่อนๆ พร้อมจะลุยละ หลังนี้นะ จัดไป Let's go ติดอีก อือหือ หลังนี้ เป็นบ้าน โอเค จัดการน่าจะจัดการได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะฮะ เพียงแค่ว่าเราต้องจอดรถให้ถูกจุดนะผม ผมไปจอดตรงนี้นะ ถือว่าเป็นการจอดที่ถูกจุดนะผม เออมันลืมไปว่ามันเข้าไม่ได้ด้วย
What a wonderful smell we've discovered.
อันดับแรกนะผมจะเข้าไปห้าวก่อน อืม อืม
I'm barely hurting this thing.
อืม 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 ลงไป ลงไป อุ้ยโดนจับ โอ้โห จากด้านข้าง ลงไป โอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว โบลโบลเดอร์ ไม่ได้ ไม่ได้
Barrel incoming!
เปโลคัมมิ่งด้วย โบลเดอร์ด้วย แถมมีเปโล แย่แล้ว โบลเดอร์นี่อันตรายมาก อันตรายอุ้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 ยเราต้องเข้าในว่ะเข้าในก่อนเข้าในก่อน โอ้โห ข้อเสียข้อปัญหาคือโบลเดอร์ดีแหละ ตัวการหลักเลย งั้นผมทำอะไรไม่ได้โอ้โหแล้วมันวิ่งเข้าไปที่รถผม ตายละ ไปโลไปโลลงไปโอ้ยเกือบโดน เร็วเข้าเร็วเข้า ขึ้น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  สวย ไป เฮ้ยขึ้นดิวะไม่โหย ผิดเหลี่ยม
Last one.
ผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยม ขึ้นเสาขึ้นไปดิขึ้นไปดิโอ้โหอะไรวะเนี่ย เขาเต็งเลย ผมเริ่มเต็งแล้วตอนนี้ โอ้โหอุ้ยมันติดอะไรวะ อู้ติดอะไรก็ไม่รู้ วิ่งทีนี้ก็ได้อะ โอ้โหแย่นะแย่เลย เราต้องยิงให้มันตันก่อนเลย ลงไปโอ้ย คือจะเฮ้ยเตะทำไมใครสั่งให้เตะเนี่ย โอ้โห
Oh,
ไม่ได้ดั่งใจจริงๆ
Blood lake bullshit.
โอเค ผมจะหมอบตรงนี้นะ แล้วก็กระหน่ำใกล้ๆ อือหือ สถานการณ์อะไรตึงเครียดหน่อยมองซ้ายมองขวาด้วย เพิ่มมีโบลเดอร์มาเพิ่มไม่มีนะ โอเค มีมี quest พลาดนะตอนนี้ โอเคเอาปืนนี้มายิง
Hurting! Don't let up now!
ระเบิดไหม โอเคระเบิดจุดสองเนี่ย ระเบิดหัวไปโลกันดีกว่า โอ เคหัวแตกอะสวย
Aim for the head.
เฟโลเก็บละ การปืนค่อยๆค่อยๆค่อยๆยิงทีละแม็ก สวย
Let's make this mag count, kiddos.
ค่อยๆหยอดค่อยๆหยอด
There goes my last shot.
หมดนะฮะ เหลือแต่ชุดใหญ่
Well, you weren't so fucking tough.
โอเคเข้าไป ไปไปเก็บไปเก็บ ให้ไวเลย เก็บอะไรได้เก็บมาตอนนี้ รีบเลยรีบเลย ออกหน้าหน้าบ้านหน้าบ้านโอ้โห โอ้โหซอมบี้เยอะมาก เราต้องรีบต้องรีบขึ้นรถแน่ตอนนี้ ให้ไวจังหวะนี้โอเคได้อยู่ สวย แย่ละ อือหืออย่าเพิ่งเอาเอาผมลงมาโอ้โหเอากูลงมาเฉย อะไรวะเนี่ย ตายหาละ รถจะเพิ่งดับแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ยไปต่อเว้ย รถยังไม่ดับเนี่ย โอเค โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เหนื่อยที่เป่ง เหนื่อยที่เป่ง โอ้ย เหนื่อยมาก โอเคได้ของมาอยู่นะฮะประมาณนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะผมคิดว่าเดี๋ยวผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลุยกันต่อนะผมมีบ้านแดงให้จัดการอีกนะฮะก็คือหลังหน้านู่นนะ บอกเลยว่า มันแน่นอนนะฮะ แล้วก็ตรงนั้นอีกหนึ่งหลังนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับ